คุณเป็นคนที่ดวงแข็งมาก แข็งจนคนที่คิดร้ายกับคุณทำอะไรคุณไม่ได้ ถึงเขาจะใช้เล่ห์ใช้อุบายหรือแม้กระทั่งสาปแช่งภาวนาให้คุณล้มตาย มันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณนะเห็นความดีเห็นน้ำตาและเห็นความอดทนของคุณมาตลอดค่ะ คนบางคนเนี่ยเขาอิจฉาคุณมากจนแทบคลั่งเลยนะรู้ไหม เห็นคุณยิ้มก็ขัดใจ เห็นคุณเดินไปข้างหน้าก็เจ็บในอก เขาอยากให้คุณพัง อยากให้คุณหมดอนาคต อยากให้คุณเจ็บจนร้องขอชีวิต แต่คุณรู้ไหมดวงของคุณอ่ะไม่ใช่คนที่จะถูกใครมันล้มง่ายๆค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ปกป้องนะ แต่ตอนนี้ท่านไม่ยอมอีกแล้ว ความอาฆาตที่เขาส่งมาเนี่ยมันไม่ได้มาถึงคุณเลยสักนิดนึงค่ะ ทุกคำสาปทุกความแค้นทุกพลังมืด มันกำลังถูกสะท้อนกลับคืนไปหาเจ้าของของมันเองสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่า จากนี้ไปนะคะ ใครที่เคยยิ้มเยาะคุณเนี่ยเขากลับจะต้องก้มหน้าน้ำตาตกเอง ใครเคยปรารถนาให้คุณตุยไปเนี่ยเขาก็จะต้องเจอกับเคราะห์ร้ายถึงชีวิตของเขา ใครเคยสาปส่งให้คุณหมดอนาคต เขาจะต้องเจอทางตันจนดิ้นไม่หลุด นี่แหละคือกฎของจักรวาล คนดีที่มีของสูงคุ้มครองแบบคุณน่ะไม่มีทางตกเป็นเหยื่อของคนชั่วเด็ดขาด แล้วอย่าลืมค่ะ วิบากกรรมของคนที่ทำร้ายคนดีมันเจ็บมันแรงและมันหนีไม่พ้นแน่นอนค่ะ ติดตามเม้นไลค์แชร์ ถ้าคุณอยากให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นกับคุณโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ